สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ และแล้วก็ถึงเวลาที่จุดจุดจุด <laughs> เวลาอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ก็ก่อนอื่นเฟิร์สต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย ใช้เป็นน้องมังกรนะคะ น้องมังกรสุดที่ love สุดที่ love ก็มา <laughs> ขอเช็ค energy พี่ๆหน่อยค่ะ energy พี่ๆเขาเป็นไงบ้างคะ energy ใน <coughs> energy พี่ๆในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรกขอซูมนะคะ Eight of Cups ว้าว มีการ move มีการเดินออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนกำลังจะ move on จากบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ เรื่องของอ่าสภาวะอารมณ์ก็ได้ที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณแล้ว คุณรู้สึกว่าเดินออกมาจะดีกว่า เออ ใบบนจ้ะปึ๊บ Two of Swords แอะ เอ๊ะ อะไรนะ แต่เหมือนจะมีบางคนนะที่เข้ามาเหมือนแบบกำลังจะลังเลอ่ะ เหมือนมีความลังเลว่าจะเอายังไงดี จะ move ออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ จากที่เฟิร์สมองนะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะ อืม หรือว่าเป็นเรื่องของ การงานก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบเหมือนคุณ คุณกำลังแบบ เออเขาเรียกอะไร เจอสถานการณ์อยู่ตอนเนี้ย อืม มันมีความแบบ หน่วงๆในใจก็เป็นได้นะคะ แบบจะเอายังไงดี จะออกมาดีไหมอะไรเงี้ย หรือจะตัดสินใจยังไงดี อืม นะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่ช่วยให้คำตอบกันก็ได้เนาะ ใบบนจ้า ปึ๊บ Nine of Swords อุ๊ย เร็วๆเนี้ยเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนมีการตัดสินใจได้อย่างแน่นอน แล้วเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ชาญฉลาดแต่ก็รวดเร็วนะ เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณอะอืม ว่าเนี่ยแหละ ตัดสินใจแบบนี้แหละ มันจะดีกับตัวเรามากที่สุด อืม นะคะ แล้วไอ้สิ่งที่คุณตัดสินใจครั้งเนี้ย มันไม่ทำให้ตัวคุณแบบ เจ็บหนักหรือว่า หรืออะไรก็ตามอ่ะ อืม หรือว่าแบบฝ่ายใดสมมติว่าเป็นเรื่องของความรักแล้วกัน มันจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะ เอ่อ คุณตัดสินใจแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการที่ตัวคุณอะรักตัวเองจริงๆอะ อืม รักตัวเองจริงๆ แล้วก็ฝ่ายนั้น มัน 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 มันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่มันยุติธรรมที่สุดแล้วอะ อันนี้ยกตัวอย่างอะทุกคน <laughs> ไปบนจ้ะ Four of Cups อ่ามีการชั่งใจเว้ย จะเอายังไงกันแน่เนี่ย มีการชั่งใจอยู่ในช่วงนี้ ไม่รู้จะตัดสินใจในเรื่องอะไร เหมือนแบบ เหมือนตัวเราเนาะ ก็ต้องการที่ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอะไรอ่ะ ก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมากที่สุด อืม เท่าที่เฟิร์สรู้สึกนะ เหมือนแบบ อาจจะอยู่ในช่วงของการชั่งใจ หรือมีโอกาสเข้ามา หรือมีทางเลือกเข้ามา เหมือนแบบ เออ ยัง ยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีก็เป็นได้ แล้วก็ Five of Pentacles อืม ช่วงก่อนหน้านี้เฟิร์สรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่มันยากลำบากก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะแบบเป็นเรื่องเงิน เรื่องของการเลิกลา เรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือทำให้แบบ มัน มันลำบากอะ อืม มันลำบากในการตัดสินใจ มัน หรืออยู่ในช่วงสถานการณ์ที่มันยากก็ได้ The Hermit ว้าว เดี๋ยวขอเขียนไปนี้ก่อน The Hermit เป็นไพ่ของการทำสมาธิ เป็นไพ่ของการ soul searching ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวก อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง ไตร่ตรองก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น เป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ของ คนที่มีญาณหยั่งรู้อ่ะ อืม ที่เฟิร์นเห็น คุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ในตัว แล้วเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเวลาที่จะมีเหตุการณ์ที่มันสถานการณ์ที่มันแบบยากลำบากตัดสินใจยากอะ เวลาที่คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คุณจะได้รับคำตอบตลอดเลยอะ จะเหมือน เหมือนมัน มัน มันเหมือนเป็นแบบ เหมือนแสงสว่างคอยนำทางอะ อืม ยิ่งเนี่ย เฟิร์นพูดเลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย ถ้าตัวคุณนะเป็นคนที่แบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองในช่วงเนี้ย จะได้คำตอบอะไรมากมายเลย คุณจะรู้เลยว่าจะไปเส้นทางไหนอะไรเงี้ย หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับตัวเองก็ได้นะ เป็น เป็น introvert ก็ได้นะคะ The Hermit อืม แต่เฟิร์สมองอีก อีก อีกในเคส อีก <laughs> โอ๊ย ติดอ่าง อีกในกรณีหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็น feel ที่แบบ อาจจะเป็น feel ที่แบบเป็น soul searching อ่ะ เออ เหมือนตามหาสิ่งที่จิตวิญญาณภายในเรียกร้องอ่ะ อืม นะคะ แล้วก็แบบรู้สึกตัวคุณเองอยากรู้สึกว่าอยากจะออกจากความวุ่นวายต่างๆ อืม อะไรก็ตามที่แบบเราเคยไม่เป็นตัวเองหรืออะไรเงี้ย เออ เหมือนแบบอยากจะเป็นอิสระ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะใช้เวลาแบบมาอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองอ่ะ อืม เพื่อตามหาคำตอบบางอย่าง ไปบนนะคะ Justice นั่น อุ๊ย การตัดสินใจครั้งเนี้ย เฟิร์สพูดเลยว่าตัวคุณเองมีการแบบที่ใช้เวลามันถูกต้องแล้ว เหมือนไพ่มา confirm นะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมันชัดเจนแล้ว มันไม่มีเรื่องบังเอิญเลยนะ ทุกๆเรื่องเลย ให้คุณค่อยๆเอ่อมองตามความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันเป็นสัญญาเก่าก็ได้ จะเรียกแบบนั้นก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำมา เราต้องมาเจอคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ เราต้องมาเจอคนนินทา เพื่อที่เราจะได้รู้เรื่องนี้ เราต้องมาเจอคนที่แบบเหมือนทำร้ายจิตใจ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องเนี้ย ลองหาข้อดีแต่ละที่แต่ละเรื่องที่เราได้เจอมา เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะ มันยุติธรรมแล้ว มันยุติธรรมมากที่สุดแล้วสำหรับเรานะคะ มันมีเหตุและผลเสมอบนโลกใบนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะนะคะ ไพ่เหมือนบอกประมาณว่า ให้ใช้เวลานะช่วงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามที่จะต้องตัดสินใจอ่ะ ใช้เวลาไตร่ตรอง แล้วก็ตัดสินใจอย่างเป็นกลางมากที่สุด ยุติธรรมมากที่สุด เพราะว่าการตัดสินใจ ตอนเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจระยะยาว ผลมันมีผลระยะยาว ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ตัวคุณเองกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะ คุณจะตัดสินใจถูก อืม เพราะว่ามันมีไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมาใน Of Swords บาง บางทีแบบเหมือนมัน บางคนอาจจะมีความที่แบบ ปึ้งปังไปเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะให้แบบ อืม ใช้ความชั่งใจนิดนึง แต่บางคนที่ชั่งใจอยู่อะค่ะ ทำถูกแล้ว อืม เฟิร์สคิดว่าใช้เวลาสักนิดนึง เพื่อที่จะได้คำตอบที่ชัดเจน Six of Pentacles คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะ อืม เฟิร์สมองว่าอย่างนั้นนะ อุ๊ย คุณได้รับการ support อะ ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็เป็นได้ Four of Wands ว้าว สี่สี่นะจ๊ะทุกคน สวยงามมาก สี่ขึ้นมาตรงกับสี่ เฟิร์สคิดว่า คุณจะมีความสุขมากขึ้น อืม จากการตกตะกอนในเรื่อง ใน ใน ในก่อนที่ ก่อนหน้านี้ที่เฟิร์สอ่านพลังงานมาใช่ไหม พอเหมือนคุณแบบ ถ้าเกิดพลังงานมันตรงกัน แล้วก็ฟังแล้วแบบ เออ มันตรงกับสถานการณ์ที่เจออยู่อะ เฟิร์สคิดว่าคุณจะมีความสุข อืม พอเหมือนแบบได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างอะ อะไรอะไรมันชัดเจนมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เดี๋ยวเฟิร์สขยายสี่ถ้วยก่อน เรื่องการงานหรืออะไรเงี้ยก็ได้ Two of Wands มันจะมีการขยับขยายเกิดขึ้นแน่นอน ตัวคุณเองยังเหมือนกำลังวางแผนอะ ถ้าสำหรับเป็น Five of Cups ต้องปลดนะ Five of Cups เนี่ย Five of Cups เป็นไพ่ห้าถ้วยใช่ไหม มันจะมี ถ้าเป็นไพ่สำหรับธรรมดาจะมีสามถ้วยที่ล้มอยู่ แต่ว่ามีสองถ้วยที่ตั้งอยู่ ให้กลับมามอง เนี่ย เอา เอาเฟิร์สจะแปลแบบมาตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ก็คือ เขาเปรียบเทียบขึ้นว่าให้กลับมามองสิ่งที่สามารถทำได้ในปัจจุบันอะไรอะไรบ้างล่ะที่เราสามารถทำได้ดำเนินได้และมีความสุขได้ในปัจจุบันหาให้เจอเอ่อลบเรื่องราวลืมเรื่องราวในอดีตไปแบบว่าเหมือนแบบมันอดีตมันผ่านไปแล้วเนาะอะไรที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่มันไม่โอเคอ่ะอย่าไปกลับไปมองมันอย่าย้อนอย่าหันหลังกลับไปมองมันอีกนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนี่ยเนี่ยปัจจุบันมีอะไรที่ทำได้อยู่กับปัจจุบันให้แบบมันมีความสุขที่สุดอืมเอออันนี้เหมือนเป็นเป็นไพ่แนะนำไปเลยในตัวเนาะแล้วก็ Four of Wands เนี่ยหลายๆคนอาจจะกำลัง Four of Wands กับ Two of Wands เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอาจจะมี plan กำลังที่จะวางแผนกำลังมี plan เกี่ยวกับเรื่องของงานก็ได้นะแล้วมันจะมันจะสร้างรากฐานให้คุณอย่างแน่นอนอืมเท่าที่เฟิร์สมองบางคนก็รู้สึกว่าเอ่อถ้าเกิดว่าก่อนนั้นเนี่ยพลังงานข้างบนเป็นอดีตอะข้างล่างคือเนี่ยณ ณ ปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะมั่นคงแล้วก็ได้เริ่มมั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งมีรากฐานที่มันเริ่มโอเคขึ้นแล้วก็เป็นได้นะคะในช่วงนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะกับหัวข้อเรา topic เราอะไรอะอันนี้แค่อ่านพลังงานเฉยๆ topic เดี๋ยวนะเฟิร์สลืมลืม topic และแล้วก็ถึงเวลาที่ใช่ปะเวลาที่อะไรอ่ะเราดูกันให้ไพ่บอกละกันให้ไพ่เล่าเรื่องราวถึงเวลาอะไรคะเอาเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะอันนี้ชึบอืมแล้วดูแล้วดูการเทไพ่ของเฟิร์สสิ <laughs> จะหลุดคุณอาอันนี้ชื่อว่าคุณอาแองเจลิกนะคะแต่ละสำรับก็จะมีชื่อนะอ่ะเรามาดูกันว่าและแล้วก็ถึงเวลาอะไรที่คุณจะต้องรู้อืมให้ไพ่เล่าเลยละกันคุณอาเล่าให้หน่อยค่ะถ้าเกิดว่าแบบเฟิร์สทำอะไรช้าก็ทุกคนกอได้นะคะหรือว่ากดเร่งเสียงได้นะใบแรกค่ะ Seven of Wands ใบที่สอง Seven of Cups อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาเลยใบที่สาม Queen of Pentacles โอ้ใบที่สี่นะคะ Nine of Wands ใบที่ห้าจ้า Nine of Cups สวยงามมากทุกคน อ่ะ เอาห้าใบก่อนเนาะ คือเฟิร์สรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีการที่เหมือนคุณได้ บุกบั่นฝ่าฟันกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมา อืม มีการ protect พลังงานตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็มีขอบเขตของตัวเอง มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรต่างๆนานา คือ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณเจอมัน challenge มากๆ แล้วเฟิร์สคิดว่า คุณไม่กลัว เออ คุณมีวิธีการ protect คุณมีวิธีการจัดการ หลายๆคนเนี่ยที่กำลังมี choice มี เอ่อ มี plan หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเต็มหัวไปหมดเนี่ย อืม หลายๆคนกำลังจะเริ่มได้ทำแหละ เหมือนแบบได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองจริงๆอะแล้วไพ่ Queen of Cups เฟิร์สรู้สึกว่าน่าจะเป็น พลังงานของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ มันจะมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสงบมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้นอะแบบ คือมัน มันโอเคมากขึ้น อืม นะคะ เหมือนแบบต้องประมาณว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ ดึงศักยภาพอะ หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะ อืม เฟิร์สคิดว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะปัง เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาเพื่อ มาเพื่อแบบมาประยุกต์อะ เออ เอาประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่เจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความผิดพลาด หรือถ้าเกิดว่าใครแบบเหมือนกำลังแบบ เข้ามาฟังเฉพาะเรื่องความรักก็นั่นแหละ เอาประสบการณ์ในเรื่องความรักนั่นแหละ มาประยุกต์ใช้ มาปรับ มา มาเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ย ในปัจจุบันอะ มันจะได้ผลดีแน่นอน แล้วสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนานะ มันจะเป็นจริงนะ อืม เท่าที่เฟิร์สมองจากไพ่เก้าถ้วยเนี่ย มันเป็นชีวิตที่มีความ เอ่อ อุดมสมบูรณ์ มีความสุขความสำเร็จนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะ พลังงานตรงเนี้ย เฟิร์สมองว่าพลังงานเนี้ย คือจะเป็นพลังงานที่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีก่อนยิ่งพอใจเรายิ่งได้ อืม ยิ่งแบบเขาเรียกอะไรอะ ยิ่งพอเพียง เออ คำนี้ขอ ขอพูดคำนี้อีก อีกรอบหนึ่ง เคยพูดไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ยิ่งพอเพียง ยิ่งเพิ่มพูน ยิ่งเรามีความสุขกับปัจจุบันมากเท่าไหร่ สิ่งที่เรามีมากเท่าไหร่อะค่ะ มันจะยิ่งแบบดึงดูดอะ อืม มันจะยิ่ง manifest เข้ามานะคะ ว้าว การ movement นะทุกคน การ action ถึงเวลา ถึงเวลา action เพื่อความสำเร็จ การ movement forward การก้าวไปข้างหน้า มันจะมีแต่การก้าวกระโดดเลยอะ ชีวิตคุณต่อจากเนี้ย แล้วคุณจะเป็นคนที่ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วย ด้วยตัวเองอะ อืม คุณ control เอ่อ อนาคตไม่ได้ คุณ control อดีตไม่ได้ มัน มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าปัจจุบันคุณสามารถควบคุมได้นะ ณ ตอนเนี้ย เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นอะไรที่แบบ เลิศอะ เออ ได้ภาษาเฟิร์สอะ เฟิร์สไม่รู้จะอธิบายไง แต่แบบเลิศมากพลังงานของคุณนะคะ คือคุณเห็นม้า ม้ายูนิคอร์นมัน มันเหมือนเป็น เป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย เป็นอะไรที่มันแบบ มันดูเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่า ม้ายูนิคอร์นไม่น่าจะมีเนาะในในโลกเราใช่ไหมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ บางบางที่ก็บอกว่ามีบางที่ก็บอกว่าไม่มีแต่ว่าเฟิร์สคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมันยากอะเออมันเป็นความยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสีขาวกับดำด้วยซึ่งขาวกับดำมันคนละนิสัยจะไปคนละแบบคนละคนละนิสัยไปคนละทิศคนละทางอะเห็นปะเห็นความคนละทิศคนละทางไหมแต่ตัวคุณอะ คือมีความหนักแน่นอะมีความที่แบบ แข็งแกร่งมีความหนักแน่นอืมมี power เออมี power มีการแบบ คือเก่งอะ อ่ะต่อต่อ <laughs> เอาไปบนนะคะ แล้วก็ Three of Pentacles คุณจะเจอกับทีมเวิร์กนะเฟิร์สรู้สึกว่า คุณจะเจอกับแบบเหมือนเหมือนทีมอะเจอทีมที่ดีอะ อืมสมมติว่าก่อนหน้านี้คุณมีความกังวลถ้าสมมติอ่านเฟิร์สพูดในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นละกัน อืมเฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะเจอทีมที่ดีอืมจะเจอแบบบุคลากรหรือทีมอะไรเงี้ยอืมที่มันลงตัวเรื่องเนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องกังวลเลย ว้าวหนึ่งถ้วยนะคะเอ๊ะ new relationship ไปนี้มันหมายถึง เรื่องที่ทำให้คุณใจฟูก็ได้อืมหรือเป็นเกี่ยวกับความรักก็ได้นะ มันอาจจะเป็นการที่ตัวคุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นก็ได้หนึ่งเลยหนึ่งถ้วยมีความใจฟู อืมหรืออาจจะได้เจอรักครั้งใหม่ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกความสัมอุ้ย ขออภัยค่ะท้องท้องร้อง ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า New emotion คือความรู้สึกใหม่ๆอืมความใจฟูความที่แบบเออ เออมันฟินอะมันเป็นฟีลแบบใจฟูใจชื้นนะคะมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้ใจชื้นแน่นอน หลายๆคนอาจจะมีงานเข้ามาเยอะก็ได้นะคนที่แบบสมมติว่าคุณแบบเหมือนรออีเวนต์รอแบบเอ่อ influ คนที่ทำงาน influ หรืออะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามเนาะเนี่ยงานอาจจะล้นมือมากขึ้นแต่คุณเลือกได้นะ อ่ะใบสุดท้าย Page of Wands นะคะ หลายๆคนจะได้จะได้แบบเหมือนได้ทำงานที่ตัวเองชอบงานที่ตัวเองมี passion อืมได้งานใหม่อาจจะมีเอ่อไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะไอเดียในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเอ่อหรือได้ผจญภัยในเส้นทางของตัวเองมากขึ้นแล้วไอ้การผจญภัยเนี่ยมันจะมีแต่การ move ไปข้างหน้า มันจะมีแต่การแบบก้าวกระโดดไปข้างหน้าเพื่อขอดูใต้สำรับหน่อยว้าว Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญค่ะทุกคน สุดยอด ปรบมือเลย อืม คือมันเป็นความปลอดภัย มันเป็นความ security เนาะ financial security คือ สิ้นสุดแล้ว เออ มันมีความมั่นคง อืม มีความมั่นคง พูดเลยว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่คุณได้ต่อสู้ที่คุณได้แบกภาระต่างๆมา ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณสำเร็จนะ คุณจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ได้นะคะ ถ้าตอนนี้ทางทางโลกของคุณอ่ะมันยังวุ่นวายหรืออะไรอยู่อ่ะ อาจจะต้อง balance นะระหว่างเรื่องของทางธรรมกับทางโลกอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เจอเรื่องอะไร เราจะได้ไม่ไหลง่าย อืมอันนี้เฟิร์สขอแบบชี้เขาเรียกอะไร แนะแนะแนะแนวเนาะ แนะแนวกันเพิ่มเติมแชร์ประสบการณ์เหมือนแบบ เราต้องขวนควบคู่กันไปอ่ะ เพราะว่าโลกเรามันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่เสมอ อืม แล้วเราอ่ะจะชอบแบบจิตเราจะชอบไหลไปกับสถานการณ์ที่มันมากระทบอ่ะ ปัญหาต่างๆเข้ามาก็เครียดแหละ ไอ้ความเครียดเนี่ยก็จะยิ่งทำให้พลังงานเรา drop แล้วทำให้แบบ เอ่อ ดึงดูดแต่สิ่งที่มันไม่โอเคกับเราเข้ามา แต่เมื่อไหร่ที่เราค่อยๆ เอ่อ เขาเรียกอะไร ค้นหาความจริงหรือ เอ่อ แบบ balance ระหว่างฝั่งทางธรรมแล้วก็ทาง ทางโลกไปด้วยอ่ะ อืมเฟิร์สคิดว่ามันจะดีมากๆเลย นะคะ ก็อย่าทิ้ง อย่าทิ้งเลยอ่ะ ไอการที่เราแบบเรื่องของทางธรรมก็คือการปฏิบัตินะ เฟิร์สมองว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติทั้งคู่เลย ที่มันขาดไม่ได้ มันคือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มีไพ่ action ขึ้นมา ยิ่งถ้าเกิดคุณปฏิบัติควบคู่กันไปได้อะทำสมาธิฝึกจิตดูจิตเอ่ออยู่กับปัจจุบันหรืออะไรเงี้ย ลองลองไป search ดูแบบในคลิปตาม YouTube เนาะ ก็จะมีวิธีการบอก เนี่ย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อย่าให้แบบเหมือนกิเลสหรืออะไรมาครอบงำมาก เพราะว่า มันมีขึ้นได้ก็มีมีลงได้เหมือนกัน อืม โลกเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย การเปลี่ยนแปลงมันคือสัจธรรมนะคะเฟิร์สคิดว่าทุกคนเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าตัวคุณเองอะผ่านชีวิตมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผ่านมามากมายแล้วนะคะ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไปเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะว่า ไพ่ Oracle มีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณบ้าง อาจจะเป็น message จาก Universe ก็ได้ Trust engage trust นะคะ ก็คือความไว้วางใจ อืม วางใจในในเส้นทาง วางใจแบบทุกๆเรื่องอะทุกคน เอ่อ ใบเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าวิดีมากเลยอะ วางใจในการทุกๆการเปลี่ยนแปลง ซึ่ง มันไม่ได้น่ากลัวทุกๆการตัดสินใจของคุณ ขอให้คุณวางใจ เชื่อใจ บางทีเราอาจจะแบบพยายามที่จะไปควบคุมในบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง อืม อยากให้เปิดใจ วางใจมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่า ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามา มันจะนำคุณไปสู่แบบสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะได้เรียนรู้ไปกับมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็วางใจไปทีละเรื่องเท่าที่เราทำได้ก็ได้นะคะ แล้วก็ unleash your passion ปลดปล่อยความหลงใหลของคุณออกมา ประมาณว่าแบบ อะไรที่เป็น passion ของคุณอะเหมือนแบบใส่ความหลงใหลปลดปล่อยความหลงใหลในงานของคุณอะไรเงี้ยทำให้มันเต็มที่อาจจะมีการเรื่องของการโฟกัสมากขึ้น เออแบบว่าอะไรก็ตามที่คุณหลงใหลหรือว่าแบบ ชอบมันมีความสุขกับมันอะนั่นแหละคุณจะทำมันได้ดีมากๆ แล้วก็ listen นะคะ เป็นใบนี้นะ น่าจะเกี่ยวกับการฟัง keyword อะเออ keyword มันคือการฟังใช่ไหมอืม เฟิร์สลอง เฟิร์สเคยลองอ่านอะมันหมายถึงการที่เรารับฟังผู้อื่นก็ได้นะ เหมือนแบบบางทีอะเราอาจจะ เหมือนไม่ค่อยได้ เหมือนเวลาที่เราแบบมีการสื่อสารหรือมีบทอยู่กับบทสนทนากับคนอื่นอะไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า ให้ตั้งใจฟังมากขึ้น มันอาจจะมีสารบางอย่าง มีทรายบางอย่าง เพราะบางทีเวลาที่ใครมาแบบคุยกับเราหรือมาเตือนมาบอกอะไรเรา เราอาจจะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอีโก้หนึ่งเลยอีโก้เราทำให้เราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลัง เกิดความแบบ เหมือนการไม่ฟังอยู่ก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งเราอาจจะแบบไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเรียกอะไร ไม่ถนัดฟังอะแต่ถนัดพูดอะเออเฟิร์นไม่รู้จะใช้คำพูดไงแต่เฟิร์นคิดว่าคุณน่าจะฟังเข้าใจนะคะก็คือแบบ เหมือนให้รับฟังมากขึ้นอืมบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเงียบได้ก็เงียบอะไรเงี้ยอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกความหมายหนึ่งคือการฟังเสียงภายในของตนเองอืมนะคะอาจจะอยู่กับความเงียบอยู่กับความสงบเพื่อฟังเสียงภายในทำความเข้าใจกับตัวเองก็ได้ Decide for yourself ตัดสินใจด้วยตัวคุณใช่ไหมเออมันประมาณว่าแบบตัดสินใจด้วยตัวเองเออการตัดสินใจด้วยตัวเองประมาณนั้นทุกคนไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า ไม่ว่าไม่ว่าเฟิร์นรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะคือมีคำตอบลึกๆอยู่แล้วในใจอะแต่ไม่รู้ว่า แต่ว่าเฟิร์สเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบเหมือนจะต้องการอะไรมา confirm เนาะอืมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ confirm ช่วยคุณได้มากขนาดไหนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือตัวคุณเนี่ยแหละที่จะตัดสินใจเชื่อขอให้เชื่อมั่นไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกฝั่งไหนอะขอให้แบบลองลองทบทวนดูว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยในอนาคตมันอาจจะดีกับเราเออหรือว่าณตอนเนี้ยเวลาเนี้ยมันดีกับเราที่สุดแล้วอืมก็เลือกตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างเช่นเนี่ยคุณคุณเคยสังเกตไหมถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหมนะคะหลายๆคนที่แบบสมมติไปห้างกับเพื่อนอืมไปห้างกับเพื่อนใช่ไหมแล้วก็แบบเราอะมีเสื้อมันมีเสื้อที่แบบเราลังเลสองตัวแต่จริงๆเราชอบสีสมมติสีแดงกับสีน้ำเงินไปเจอเสื้อสีแดงกับสีน้ำเงิน เราในใจเราเหมือนแบบเหมือนชอบสีน้ำสีน้ำเงินอยู่แล้วอะแต่เราต้องการแบบเหมือนถามเพื่อนอะอุ๊ยสีไหนสวยอะไรเงี้ยพอเพื่อนตอบสีแดงเราก็เลือกสีน้ำเงินอยู่ดี get ไหมทุกคนพอจะ get ที่เฟิร์สอธิบายไหมประมาณว่าแบบเรามีคำตอบในใจอยู่แล้วขอให้เชื่อสิ่งนั้นแหละนะคะอืมเพราะว่าถึงถามไปถึงถึงอะสมมติอย่างเช่นการคุณมาดูดวงหรืออะไรก็ตามอะ เหมือนแบบถ้าสมมติหมอดูหรืออะไรก็ตามตอบไม่ตรงใจของคุณอะ คุณก็เลือกแต่เลือกอย่างแบบนั้นอยู่แล้วก็ให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองแบบ เออ พอพูดงงไหมอะหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะคะถ้าเกิดว่างงก็ตอบกลับมาด้วยละกัน แต่ถ้าไม่งงก็ขอบคุณมากเลยค่ะอืมประมาณนั้นแหละเหมือนแบบให้เชื่อให้เชื่อที่เราแบบตัดสินใจอืมเชื่อเสียงในใจของเรานั่นแหละนะคะโอเคขออีกสักใบละกันแก้เขิน แก้เขินสักหน่อย Befriend Befriend Pleasure ก็คือ เหมือนแบบเป็นเพื่อนกับความสุขปะ เฟิร์สจำไม่ได้อะ keyword มันประมาณว่าแบบ จงเป็นเพื่อนกับความสุขเถอะอะไรเงี้ย enjoy กับชีวิตบ้างอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากอะเฟิร์สขอไหลไหลตามความรู้สึกเลยละกันอย่าไปซีเรียสอะไรมากทุกๆคนแบบมันเป็นหลายเรื่องเนาะแล้วเฟิร์สเห็นนกยูงด้วยคุณมีความสวยงามนะคุณมีความสวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตนแต่ละคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยคุณอยู่ในเส้นทางของคุณที่ ที่คุณมีความสุขก็พออืมไปเรื่อยๆของคุณก็ได้อืมคุณมีความงดงามอยู่แล้วคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตนจงเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกับความสุขมีความสุขเข้าไว้อะไรเงี้ยอะไรที่มันไม่ควรเก็บมาคิดอะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมันนะคะมันจะทำให้เราแบบเอ่อยิ่งยิ่งเราคิดแล้วเรายิ่งไม่รู้ตัวอืมมันจะยิ่งอันตรายไม่ใช่ว่าห้ามคิดนะทุกคนสามารถคิดได้แต่ว่าคิดแล้วรู้ตัวว่าคิดกังวลให้รู้ตัวว่ากังวลค่อยๆรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นเรื่อยๆคอยฝึกฝึกที่จะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดลบตอนนี้เรากำลังรู้สึกแบบนี้ตอนนี้เรากำลังรู้สึกมีความสุขหรืออะไรก็ตามอ่ะเออบางทีแบบการที่ ใบนี้อาจจะแบบเหมาะเหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนไปไปโฟกัสกับความทุกข์มากๆความคิดลบๆมากๆก็ได้แต่แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองอะเหมือนเริ่ม balance ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ ไม่ไม่เฟิร์สจะบอกว่าไม่ติดสุขกับไม่ติดทุกข์จนเกินไปอืมให้มันพอพอดีพอดีอยู่ในความที่แบบเป็นกลางอ่ะอืมแล้วมันเราจะไม่ไหลไปกับสถานการณ์ง่ายๆ คือมันก็จะเฟิร์สก็จะขอไปอิงในเรื่องของการฝึกจิตอืม ฝึกจิตดูจิตเนี่ยแหละเวลาสุขเราก็รู้ว่าสุขอืมให้เห็นมันไม่ใช่แบบไหลไปกับมันไม่ไหลไปกับอารมณ์ไหนๆทั้งสิ้นน่ะแล้วเราจะ แล้วเราจะเหมือนแบบมันจะมีสติมากขึ้นเวลาเจอเรื่องที่มันทำให้เราแบบเออเสียใจหรืออะไรมาก็ตามอ่ะเราจะรู้ทันอ่ะเออเราจะรู้ทันแล้วมันจะดับง่ายนะคะ อืมเข้าเรื่องธรรมะเฉยเลยนะคะอ่ะสุดท้ายทุกคน เดี๋ยวนะ จะหมดเวลาหรือยังอ่ะขอเปิดเป็นไพ่แองเจิลแล้วกันนะคะ Angel มีข้อความอะไรอยากจะบอกทุกคนบ้างคะ เก้าเก้าเก้า ช้าแต่ชัวร์เห็นไหมเห็นไหมอุ๊ยตรงกับที่เฟิร์สพูดอยู่อะไรใดๆ ไปเรื่อยๆของเราเนี่ยแหละไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องไปบีบเค้นบีบคั้นตัวเราหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งโชคชะตาไม่ได้ล้อเล่นกับเธอเธอต่างหากที่ล้อเล่นกับตัวเอง อ่ะขออีกสองใบละกัน สี่สี่สี่เธอเท่านั้นที่ทำได้ใช่ตัวคุณเท่านั้นที่ทำได้ สี่ศูนย์สี่ศูนย์มันไม่จริงเลยขออีกใบหนึ่งละกันมันไม่จริงเรื่องอะไร หนึ่งหนึ่งสามสามเป็นความคิดที่ดีเลยโอเคเอาไปปรับกันนะคะว่าคุณสะกิดกับข้อความไหนใต้สำรับใจเย็นๆก่อน <laughs> แถมมีแถมด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเฟิร์สก็ขออภัยด้วยนะถ้าเฟิร์สอธิบายแบบ วนไปวนมาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเฟิร์สก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่ามันเหมือนทุกคน get ไหมว่าบางคนอาจจะเข้าใจก็ได้ที่เฟิร์สสื่อเหมือนแบบมองตาก็รู้ใจอะแต่ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขออภัยด้วยประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะบ๊ายบาย